เอาละฮะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง Bai IDENTITY อีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมารีวิว skin ว่ายทวนน้ำของคุณย่าแมรี่ ซึ่ง skin นี้มีชื่อว่าวันแห่งสัญญานะคะ พูดเร็วมาก อยากจะบอกเลยว่าคนเป็น main แมรี่เนี่ยต้องเก็บ skin นี้เลยนะ เพราะ skin นางสวยมากๆเลย อาจจะบอกได้ว่าสวยกว่า skin ทองนะฮะอย่างที่เคยแซวไปในคลิปเนื้อเรื่องก่อนหน้านั้นนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าว่า skin นี้จะสวยเลิศแบบตัวมารดาขนาดไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ วันนี้เรามีคลิปเนื้อเรื่องนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันดีกว่าจ้า
2,000 years later.
สวัสดีจ้า มีใครอยู่วะจ๊ะ อยู่สิ อยู่กันเต็มเลย ได้ข่าวเป็น skin ม่วงมาใหม่ใช่ไหม ชื่ออะไรล่ะฮะ อ๋อ ดิฉันชื่อวันแห่งสัญญานะจ๊ะ Promise Day นั่นแหละ อ๋อ ฉันมาดามเบลล่านะ เป็น skin ทองอันแรกของ ID นี้ แล้วเดี๋ยวฉันจะแนะนำทุกคนที่เหลือให้เธอรู้จักแล้วกันนะ ก็ได้ ไหนแล้วมีใครบ้างล่ะ นั่นไง กระแสน้ำยามค่ำคืน เป็น skin ทองที่มาหลังจากฉันนั่นแหละ แล้วมีใครอีกเหรอ นางระบำสุดท้าย แต่ก็ไม่มีใครเรียกนางระบำสุดท้ายหรอก ส่วนมากจะเรียกนางว่าไก่ชน ไงจ๊ะ skin ใหม่ ก็เหมือนจริงๆนั่นแหละ และสองคนข้างบนนั้น สกาเลตกับอีกคนนึงก็พี่สาวฉันเอง ซิมารีนดัชเชส ไงจ๊ะ ฉันสกาเลตเอง ส่วนฉันก็พี่สาวของเบลล่า ซิมารีนดัชเชสนั่นแหละ ส่วนคนสุดท้ายก็ไม่ต้อง ฉันแนะนำตัวเองได้ สวัสดีจ้ะ ฉันแกนดัชเชสนะ skin เจ้าสาวเธอสวยมากเลยล่ะ ขอบใจจ้ะ จะว่าไป skin เราสองคนก็มีอะไรบางอย่างเหมือนกันอยู่นะ ฮะ เหมือน อะไรเหมือน ก็ตอนทุบกระจกไง นี่ไง cutscene เหมือนกันเลย ทุบกระจกเหมือนกันด้วย งงมากกำลังส่องกระจกอยู่แล้วมีอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ อ๋อ โอเค get เข้าใจได้อยู่ มันนักเหรอล่อน เอ้า อีนี่ มาตบกูทำไมเนี่ย แค่นี้มันยังน้อยไป กูแค่เข้าไปทักทายมึงในกระจก มึงเล่นตีกูซะกระจกแตกเลยนะ ทุบกระจกแตกเหรอ อ๋อ มึงเองสินะ ใครก็สั่งเขาสอนเวลาคนอื่นเขาส่องชุดเจ้าสาวในกระจกให้มาโผล่แบบนั้นนะฮะ มาวันแรกก็มีเรื่องเลยเหรอเนี่ย
มาวันแรกก็มีเรื่องเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย น้องใหม่แม่งดุดีว่ะ ชอบ มึงโรคจิตหรือเปล่า รีบไปห้ามมันก่อนก่อนที่มันตบกันตายตอนนี้เนี่ยฮะ เข้ามาวันแรกก็ฟัดกันยับเลย ช่างก่อน เรื่อง skin ใหม่กับอี skin เริ่มต้นเนี่ยไว้เคลียร์กันทีหลัง ให้ skin ใหม่มันไปลงแมตช์ก่อนไป จะไม่มีคลิปรีวิวลงแล้วเนี่ย ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันไปลงแมตช์ก่อน ฝากไว้ก่อนนะมึง หลังอัปเดตคือเข้าเกมช้ามาก เป็นทุกครั้งที่อัปเดตใหญ่ เครียดว่ะ อ่ะ ตรงนี้หูขึ้นนะฮะ ก็เดินหาเซอร์กันไปพลางๆก่อน ฮัลโหลโอไฮโอโกไซมัสจะมีคนไหมจ๊ะ มันไม่มีว่ะ แต่ตรงนี้น่าจะมี เพราะฉันได้ยินเสียงปั่น ได้ยินเสียงปั่น โอ้โห เป็นงูฉกตายแล้วลูกเอ้ย อ่ะ ตรงนั้นก็มีคนปั่นว่ะ มันวิ่งไปอย่างนั้น ฉันรู้ได้ถึงอนาคตว่ามันจะทำอะไร หยุดบัดเดี๋ยวนี้ หยุด ชิบหายไม่โดน หยุดบัดเดี๋ยวนี้ อีห่า ถ้ามันสิงกันได้นี่ก็คงจะยาวอีกกว่านี้อ่ะ อ่ะ ไป ขึ้นมานี่เลยมึง มานี่นะจ๊ะ นั่งเก้าอี้ตรงนี้เลย นั่นแหละ แล้วนักบิน นี่จะยังไง ยังไง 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 เดี๋ยวก็มีคนมาช่วย ไม่นักบินก็คนอื่นน่ะ แต่ก็จะเป็นนักบินแหละ มันอยู่ใกล้สุดแล้วล่ะ เล่น Iron Dash ไม่ใช่ Iron Dash เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าเจ็ต กูตีไม่โดนเลย โอ้ ยังดีที่โดนหน้าเก้าอี้ฮะ แม่ง เหนื่อย อ่ะ โอ้โห บินยัดกูก้มไปตีไม่ได้ แต่ก็ยังอยู่ใกล้ ดีนะ แม่งไม่วางกระดาษแล้ว sprint เซอร์เกมนี้ sprint ง่ายๆกันอยู่ อ่ะ มึงจะวิ่งมาไหน มึงจะวิ่งมาล้มมุม map ถูกไหม อ่ะ ตามสบายจ้ะ จะวิ่งมาไหนก็เรื่องของมึง อ่ะ มา ซึ่งเก้าอี้มันก็ใกล้ๆ แต่กูไม่เอา กูจะเอาให้มึงนั่งห้องวี ฉันอยากเห็นปาร์ตี้ห้องวีเนี่ย ทำไมนั่นเป็นปาร์ตี้ห้องวีฉันดีกว่าไหมเนี่ย มา ตัวไหนดีเจ๊ ไม่ต้องเลือกหรอก แต่กูเลือกให้เอง ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ไป นั่ง แล้วจะมีใครลงมาช่วยไหมเนี่ย น่าจะมีแหละ อ่ะ เฮ้ย รอยเท้า มันอยู่ตรงนี้นี่นะ อ่ะ เปิดกระจก อ๋อ แพทริเซียสินะ ไดฮาร์ดหลบกูก็ไม่รอดหรอกจ้า เดี๋ยวมึงเจอกูข้างล่างแน่ ว้าบปึ๊บ อ่ะ ฮะ ฮะ เดี๋ยว กูตีใคร What กูอยากรู้แถวนี้เหรอ ช่างมันก่อน อี นี่ ตายหาห้องวีอีกหนึ่ง มึงจะ เดี๋ยวมึงจะตายด้วย เดี๋ยวมึงจะตายด้วยแพทริเซีย โอ้ย ห้องกูเก่งจังเลย มึงตายแน่ อีแพทริเซีย เรียบร้อย มึง มันนักเหรอ ไป ลงไปอยู่ห้องวีอีสาวน้อยเนี่ย มาเลยมึง ที่วีเจไปอยู่ห้องวีกันแล้วนะจ๊ะ มีคน standby ช่วยแล้ววะ โคตรไวเลยทำไมตี้กูไม่มีงี้บ้าง อ่ะ นั่ง อ่ะแล้วโอ้ยสาวน้อยลุกเลยว่ะกูก็ไม่คิดว่ามึงจะลุกอย่างนี้ อ่ะไปเฟสท้ายใช่ไหมลูกลาก่อนนะจ๊ะเป็นคนดีนะลูกกลับบ้านไปก็ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละช่างมันเถอะ อ่ะแล้วเสีย ยังมีนกอยู่คือไม่ส่งนกให้ใครก็คือจะกะจะเอามาช่วย ไม่โดน หนีกูไม่รอดหรอกมึงตายห่าในห้องวีกูเนี่ยแหละ เล่นแมรี่ให้ปาร์ตี้ห้องวี มานี่เลย โอ้ยไม่คิดจะสวนเลยเหรอไม่คิดจะสวนโอ้โหขอบคุณค่ะ งงมาก cancel ให้กูเลยเอ๊ะเสียงฮิว เดี๋ยวเสียงฮิวอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่โอ้โห กูตาบอดแล้วขนาดนั้นก่อน อีนักบิน มันช่างน่าหมั่นไส้บินมาแล้วด้วยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผู้อย่างรู้ก่อนไปจับผู้อย่างรู้ เราไปลงห้องวีกันดีกว่านะจ๊ะ อยู่ในห้องวีกับฉันเถอะ และอีแพทริเซียก็ล้มอยู่ข้างใน ซึ่งอีนักบินก็มาไม่ต้องทำอะไรหรอก ถ้าโดนจะนักบินโอ้ยดอก มึงจะมาล่อนกีแถวนี้ ไม่โดน โอ้โหโดนเก้าอี้ ทำเป็นรู้ดีพวกมึงทำเป็นรู้ดิทำเป็นรู้ดีโอ้โหกูสะบัดครึ่งจอเอาดิ มาอีแพท นี่ก็บงเก่ง ไม่โดนอีหาไดฮาร์ดอีกแล้ว ไดฮาร์ดกันทั้งตีแน่เลยนี่กูว่า รัสเซีย จะไปไหนล่ะจ๊ะจับมาให้กูตีก่อนโอ้ย บอกมันสั้นมันสั้นจังเลยวะ แม่งเฮ้ย กูสิโดนแล้ว จบแค่นี้แหละ แล้วนักบินก็ลุก เธอจะเอายังไงต่อจะนักบินเธอจะต่อไหมหรือยังไง มึงจะเล่นเจ็ตในห้องวีเอามึงก็เอาดิเอาดิ เล่นเจ็ตในห้องวีแล้วก็เล่นสับไปสับมาอีดอกก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะไปกระโดดไปหาเซียเดี๋ยวมันลุกเองไปอุ้มมันก่อน โอเคยอมแพ้ไปแล้ว เอาละค่ะจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ การรีวิว skin วันแห่งสัญญาของแมรี่นั่นเอง บอกได้เลยว่า gameplay นั้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วเนาะ อยากจะบอกว่ารวดเร็วมากเลยเลย งงมาก คือ skin เนี้ย รีวิวยากนะเพราะว่าฉันไปเล่น rank ของ Hunter มามันก็จะขึ้นยากอยู่ประมาณนึง และพอมาเล่นทั่วไปมันก็สุ่มเจอยากๆให้ฉัน โอเค ซึ่งอยากจะบอกว่าอันนี้ขอโทษไว้ก่อนเลยเพราะว่าคลิปเนื้อเรื่องใน EP นี้อาจจะแบบดูแปลกๆนะเพราะว่า ฉันอัดแบบลวกๆอ่ะ พูดเลยว่าตัดแบบลวกๆเพราะว่าไม่มีเวลา คือในขณะที่ คนอื่นเขาลงคลิปไอ้นี่กันไปแล้ว ลงคลิปเนื้อเรื่องแมรี่ ลงคลิปรีวิว skin แมรี่กันไปแล้ว ฉันยังไม่ได้ลงนะ มันทำให้แบบว่าการลงคลิปของฉันมันช้ากว่าปกติ คือความจริงควรจะลงตั้งแต่วันที่ 8อะแต่ฉันไปแต้แวดมา ยังไม่ได้ลง มาลงวันที่ 9 แทน ก็น่าจะคือวันนี้นั่นแหละ โอเคงั้นก็ต้องขอโทษกับอีตรงนี้ด้วยนะคะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะ อีกไม่เท่าไหร่ก็จะถึง 1,000 sub แล้ว โอเค โอ้ยน้ำลายติดคอ โอเค งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า